เปิดตัวนะครับน้องชายแท้ๆนะอย่างที่บอก
ก็ที่ห่างหายไปก็ไปอยู่ยุโรปนะแล้วเนี่ย
เอาง่ายๆคือคนมันชินกับแลมโบปอร์เช่ บี เอ็ม มันก็แบบ
ถ้าถ้าจะให้พูดไม่น่าเกลียดก็ประมาณนั้น
<laughs> นี่เครื่อง สอง เจ แซด นี่กี่ม้าครับเนี่ย
วัดล่าสุด หนึ่งพันสามร้อย แรง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า
ฮะพันสาม โอ้โห กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วนะครับไม่ถึงคิว โอเคทุกคนวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปนู่นไปร้อนนู่นไปนู่นสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่สถานที่ที่เราไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะฮะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เอาลูกรักของผมมานะครับเพราะปกติเนี่ยผมขับซีวิกแล้วไม่ขับแล้วเบนซ์อ่ะไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะแต่ว่าวันนี้เพราะอะไรเรามาเจอไฮโซชื่อดังย่านรังสิตนะครับก็เลยต้องเอามาแอคนิดนึงถึงแม้เราจะไม่มีค่าน้ำมันเติมก็ตามแต่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เจอน้องชายเรามานานมากหลายๆคนไม่รู้นะผมมีพี่ชายสองคนแล้วก็น้องชายหนึ่งคนนะที่เอาง่ายๆคือเป็นแม่เดียวกันพ่อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหลายๆคนก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่แต่วันนี้เดี๋ยวมาเปิดตัวนะครับน้องชายแท้ๆนะอย่างที่บอกอ่ะวันนี้เอาขายก่อนแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขายอยู่นะครับไม่มีตังค์กินข้าวแล้วนะครับสองล้าน อุ้ยตอนซื้อมาสามล้านเลยนะครับตอนนี้ขายสองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับหรือจะเปลี่ยนสัญญาก็ได้นะครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเอาไปผ่อนต่อชิวๆครับโอเคทุกคนวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยมาหาน้องชายนะหลังจากที่น้องชายผมก็ส่งไปน้องชายไปเล่นตีกงตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวมาเจอกันหน่อยหลายๆคนก็น่าจะคิดถึงแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันนานหน้าตาก็เหมือนกันมากยิ่งขึ้นโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอกับน้องชายแท้ของเราดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอกับน้องชายแท้ของเราแล้วนะครับคือ ดี เอ็น เอ มันชัดอะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอกับน้องชายแท้ๆที่เราไม่ได้เจอกันมานะเฮ้ยกี่เดือนแล้ววันเนี้ย
โอ้ยต้องมีแบบสี่ป่ะสี่เดือนเนาะ
เออเกือบสี่เดือนอะอุ้ยเมื่อกี้รองเท้าไปโดน
เอ้ยไม่เป็นไรครับขอโทษครับ
อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกับน้องนีโม่อีกแล้วเออคือเอาจริงๆนะเราเกิดห่างกันแค่ประมาณปีหนึ่งแต่น้องโตกว่าพี่เยอะ
ใช่สี่เดือน เหรอวะ
เออเป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่ได้เจอกันนานอัปเดตชีวิตหน่อย
ครับก็ที่ห่างหายไปก็ไปอยู่ยุโรปนะแล้วก็แข่งรถ้ที่ในยุโรปก็แบบแข่งที่แชมป์โลกก็ตะเวนหลายประเทศอยู่แล้วก็เพิ่งกลับมา
โอ ไปแข่งมาล่าสุดอะไรครับเนี่ย
ถ้าล่าสุดเลยแข่งแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยแต่ว่ารถมีปัญหาของโมโตก็เลยไม่ไม่มีผล
อ่า อืม
ใช่
ก็เอาเป็นกำลังใจให้เรานะครับได้ข่าวช่วงนี้ไปตีกงตีกอล์ฟด้วย
อ๋อเปล่าครับออกกำลังกายคลายเครียดเฉย
อ๋อ ออกกำลังกายตามภาษาคนรวยๆอะครับ ได้ครับได้
ได้ได้ได้เหมาะเหมาะเหมาะ
อ่ะวันนี้คือปกติจะเห็นพี่นีโม่เนี่ยในคราบรถซูเปอร์คาร์ทำไมวันนี้ถึงมาเล่น
อืม
เจ ดี เอ็ม ล่ะครับเนี่ยเกริ่นเข้ามาก่อนสิ
คือบางครั้งเนี่ยคนเรามันก็แบบเบื่อ
อืม
อะไรประมาณนั้นเราก็แบบอยากทำอะไรที่แบบว่าแบบมันมันแตกต่างจากคนอื่น
อ่ะ เอามันแตกต่าง
มันก็แบบมีความสุขในตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องแบบไปแบบไม่ได้แบบไปตามใครเขาอะไรเงี้ยอ้าวอย่างเงี้ย
อ่าเอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆคือคนมันชินกับแลมโบปอร์เช่ บี เอ็ม มันก็แบบ
ถ้าถ้าจะให้พูดไม่น่าเกลียดก็ประมาณนั้น
<laughs> อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามารีวิวรถคันนี้ดีกว่ามีชื่อไหมครับคันนี้อืมตั้งชื่อไว้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วมันคือซูเปอร์อะไร
คือ Supra ครับเป็น เจ จี ที ซี ต้นตำรับมาจากอ่าพี่โนต เจ สี่ ครับบิวคันนี้ขึ้นมาแต่ว่าเราเราเอาต่อมาแล้วเราก็มาอัปเกรดทุกอย่างช่วงเช่นเครื่องยนต์ทั้งตัวเครื่องใหม่หมดเลย
เข้าไปหมดเลย
แล้วพวกล้อพวกรายละเอียด detail ต่างๆอะไรอย่างนี้ครับ
คือเอาง่ายๆนะจะบอกว่าแม่งเหมือนแบบไม่มีอะไรเดิมอะว่างั้นได้ปะ
เดิมหมดเลยพี่
อืมเดิมหมดเดิมไหนวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคือคันนี้กี่ม้าครับกี่ม้าอยากอยากเห็นเนี่ยอยากเห็นน้องเครื่องก็เปิดยังไงครับ
เปิดได้ครับแต่ว่าพี่พี่พี่คือไอ้นิ้วเนี่ยโดนฝาโปร่งหนีบคันนี้แหละ
มาเลยถือให้ อ๋อไอเนี่ยนะ
เออ ห่อเลือดเลย
จบอุ้ยฝาคาร์บอนนะครับเนี่ย คือปกติเนี่ยเขาจะรีวิวกันรอบรถก่อนแล้วค่อยมาเครื่องแต่อันนี้ไม่ไหวจริงๆครับอยากเห็นเครื่องเพราะดูจากภายนอกรถนี่แม่งคือไม่เดิมแล้วไงเคยเลยอยากเห็นเครื่องอันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่อง สอง เจ แซด ครับจี
สองเจ
ที อี
แซด โอ้โหแล้วดูดิดูกองปกติเห็นแต่เล็กๆนี่เครื่อง สอง เจ แซด นี่กี่ม้าครับไหนขอถามแรงม้าหน่อยเร็วอยากรู้
แรงม้าที่ล้อวัดล่าสุด หนึ่งพันสามร้อย แรง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าครับ
ฮะ พันสาม เฮียโอ้โหแล้วเราไม่ได้ไปขับกันได้ไงเนี่ย
ไม่ โอ้ยเราเราเน้นขับชิวๆเราไม่ได้ใช้พันสามบนถนนนะครับ
พันสามร้อยม้า เราอยากรู้พันสามนี่รถติดๆนี่เป็นไงเนี่ย
สบาย ขับปกติเลยผมขับไปเข้าเมืองปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
ปกติเหรอโอ้โหพันสามวัด dyno ได้เท่าไหร่เนี่ยพันสี่
พันสามพันสามที่ล้อ dyno
เออแล้ว
มีแต่ว่ามีจะมีแก๊สช่วยอีก
มีแก้ช่วยอีก
แต่ยังยังยังไม่ใช้
อันนี้เป็นชุดแต่งของอะไรครับเนี่ย
เอ่อเป็น เจ จี ที ซี Replica ใส่เป็น part จริงๆแล้วเป็นเป็น part อ่าทามอนแท้ครับ
อ๋อคือคาร์บอนทั้งคันเหรอ
มันเป็น part ทามอน
เป็น part คาร์บอน
เป็นเป็นชุดเป็นชุด part แท้ใช่
อ๋อ
มีใต้เปลือก
ของอะไรนะของอะไรนะ
เป็นทามอนเรซิ่งทามอนดีไซน์
คำว่าดีไซน์โหทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งข้างหน้ากันดีกว่าที่แต่งมาของของอะไรนะ
ทามอนไงถูกแล้วทั้งคัน
อ่า
อ่ามีลิ้นลิ้นหน้า
อ่ะมีลิ้นนี้
ลิ้นหน้าแล้วก็ wide body ทั้งคันใช่ปีก
เออใช่ทุกคนเพราะว่าตัว body มันเป็น wide body ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนหมดเลยอ่ะเนี่ยฝาค้ำก็ยังเป็นคาร์บอนนะครับทุกคนฝาค้ำยังคาร์บอนนะ
นี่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 ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์ตรงนี้
นะไปดูไฮไลท์ดิ คืออะไร
พี่ซ่าเข้าใจไหมครับว่ามันคืออะไร
ไหนอ่ะ
เนี่ยครับวิน
ไม่รู้ครับมันคืออะไรครับ
มันคือแบบว่าอารมณ์แบบเหมือนใบเกิดอะครับ
อ่ะ
เหมือนรถสามสิบปีแต่ว่าแบบมีใบเกิดอยู่ครบอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
เหมือน certify ว่าแบบเป็นรถแบบรถแท้อะไรเงี้ย
เฮ้ทุกคนอย่างเท่ครับอันนี้ล้อของอะไรครับเนี่ยมาดูล้อเร็ว
ล้อเพิ่งเปลี่ยนครับ
ล้อของอะไรเนี่ยโวมันกลับหัว ของอะไรอ่ะ โวกอะไรอ่ะ บล็อกคอครักนะครับผม
เอาแบบว่าเราเราแบบให้ดู detail แล้วเขาให้ให้เขาไปแบบ research หาเอาเองแล้วกันเออ
เออ เอาดูนี่มาดูนี่เรามาล้อโคตรเท่อะเบรก Brembo หก pot ปะเนี่ย
ครับ
Brembo หก pot นะครับจานเป็นเซาะแล้วก็มีรูด้วยคือเรารู้รู้ราคาชุดแต่งปะเนี่ย
จริงๆถ้าถ้าชุดแต่งผมผมผมไม่รู้หมดผม
ผมไม่รู้หมดผมซื้อทีเดียวไม่อยากคิดเยอะ
ไม่ไม่เป็นอย่างนี้มันเป็นครั้งนี้จริงๆแล้วเป็นเป็นโปรเจกต์ของพ่อมากกว่าอะไรอย่างนี้
อ่าไม่ใช่ของคุณพ่อ
ใช่เป็นโปรเจกต์พ่ออย่างเงี้ยตั้งตั้งใจแบบบิวคันนี้มาเลย
เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกตัว wide body นี่ก็จัดมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยแล้วก็ข้างหลังนะฮะ
ครับผม
fitment สวยจัดอ่ะดูดูดิดูดิ fitment โคตรแบบโคตรดีอ่ะ
ก็ดูรายละเอียดได้มีข้างหลังตรงตรงนี้แต่เป็น detail
โหทุกคนดูข้างหลัง นี่ครับข้างหลังมีช่องลมตรงนี้ด้วยนะดู diffuser ดิโอ้โหกวาดหินไปกี่ที่แล้วเนี่ย
เอ้ยขับมาเพิ่งขับมาเมื่อเช้าเองเนี่ย
นี่ diffuser นะครับโอ้โห diffuser เตี้ยขนาดนี้ไม่น่าหรอมึงจอดห่างขนาดในน้องชาย
แน่นอนครับโดนเคยโดนแล้วเคยโดนแล้วเคยโดนแล้ว
เคยโดนแล้ว <laughs> นี่ครับทุกคนดูดิ ท่อเป็นไทเทเนาะนี่ครับทุกคนท่อเป็นไทเท สวยจัดอะแล้วก็วิงหลังก็เป็นคาร์บอนอุ้ยข้างหลังมีอะไรอะเพิ่งเห็นอันนี้ใช้งานได้จริงไหมครับหรือว่าติดตามเกม
ตอนนี้จะใช้ใช้งานได้แต่ว่าแต่ว่าหัวไม่ไม่ได้ใส่วันนี้
มันคืออะไรอะ
ก็คือในตัส
ใช่เหรอเหมือนในเกมนะ
ใช่ใช่
ไม่แล้วคือถ้าใช้แล้วมันแล้วมันคือแบบมันมีไฟไหม
ไม่มีคือในตัสการทำงานมันก็คือแบบเหมือนเป็นอากาศอะไรเงี้ยที่เข้าเครื่องผมไม่อยากอธิบายเยอะเดี๋ยวแม่งเป็นช่องวิทยาศาสตร์คือ
อ่า อยากรู้ไงอยากรู้
มันมันประมาณว่าแบบเอาง่ายคือฉีดแล้วเพิ่มสองร้อยถึงห้าสิบถึงสามร้อยแรงม้าขึ้นอยู่กับขนาดหัวใช่
ฮะใช่เหรอถ้ากดนี่เป็นพันห้าพันห้าร้อยไม้เงี้ยเหรอ
ก็ก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
คือถ้ากดมันจะอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
กดก็แล้วแต่เราตั้งไว้ตั้งตั้ง auto ตั้ง manual ตั้งแบบตามนิ้วก็ได้หมดเลยก็เหมือนเหมือนฉีดแล้วเออแล้วฉีดแล้วจี้แล้วก็ก็ก็นั่นแหละก็ก็ก็ดึงจริงอ่ะ
นึกว่ามีแค่ในนึกว่ามีแค่ในหนัง แล้วที่เวลานางเอกมันกดแล้วมัน
อ่ะจริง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 
ไงนะ เออ
ผลเสียมันผลเสียคือถ้าใช้เยอะเกินก็ตุ่มอะไรประมาณนั้น
อ๋อโอเคไม่ต้องใช้นะวันนี้ขับกับพี่อะ
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยมีข้างนอกมีอะไรอีกไหมที่ต้องดู
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็
ประมาณนี้ดีกว่า
ก็ประมาณนี้ก็รวมรวมรวมเอาเอาประมาณนี้
เออเดี๋ยวดู ให้ขอดูข้างในหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งครับพี่ขอเก็บของครับ
วิกระเป๋าใครเหรอ
อ่าผมเอง
ข้างในเดิมๆไหมเนี่ย เกือบเดิมเนาะ
ก็เดิมหมดเลยครับ
เออข้างในยังข้างในยังคงความนะครับเบาะเลคาโลนะฮะ
มี ก็มีหลักๆก็ที่ไม่เดิมก็น่ามีพวกพวกจอพวกปุ่มกดแมปต่างๆอะไรเงี้ยครับ
นี่ครับทุกคน นี่ เข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง นี่ครับทุกคนโอ้โห
ใช่นะครับ
ลืมถาม ราคา ได้มา
ตอบตอบไม่ได้จริงๆ
ตอบไม่ได้จริง
ราคามันแล้วแต่จิตใจของเรา
ๆผมแล้วแต่จิตใจ
อืม
ราคาแล้วแต่จิตใจนะครับ
ผมผมผมว่าถ้าแบบถ้าแบบคนเล่นเล่นเล่นสายนี้น่าน่าจะรู้น่าจะรู้อยู่แล้วน่าจะแบบประมาณประเมินได้อยู่แล้ว
อืม
อืมประมาณนั้น
เดี๋ยวตอนนี้ก็ตามช่วงครับเดี๋ยวพาพี่ไปขับหน่อย
ได้ครับไปขับเบาๆนะ
อ่ะเออเออเออ
ที่ไหนอะ
ในมอนี่แหละขับเบาๆ
เบาๆเบาๆโอเค
พี่ไม่เคยขับแรงในมออยู่แล้วโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอกันในรถดีกว่า
โอเคโอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังเสียงสตาร์ทกันดีกว่า
แป๊บนึงนะ
นี่ น้องพี่นีโม่กำลังจะสตาร์ทให้ฟังนะฮะดังแน่เลย โอ้โห อย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ลนะ ดังจัดอะไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ เราไป ขับวนกันในมอดีกว่าใช้ความเร็วแบบ เล็กๆน้อยๆไม่ได้ขับเร็วนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในซูปราแล้วราคาไปเชี่ยเสียงดังอ่ะมันขับยากอ่ะ
ขับง่าย
ขับง่ายเหรอ
เทียบกับ แบบซูเปอร์ด้วยกันน่ะน่าง่ายแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ทุกคนเสียงอย่างลั่นเดี๋ยวดู react ดู react คนมองกันเต็มมาก อุ้ยแอร์เย็นนะเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
รถเก้าสิบที่ไหนเขาแอร์เย็นกันนะผิดระบบหรือเปล่า
ลองลอง test แอร์ดู
ที่แอร์อย่างเย็นอ่ะ อุ้ย
ปกติอะผมอะใส่หูฟังขับรถ
อ่า
ไม่งั้นไม่ได้ยิน ฟังเพลงไง โอ้ดู react ดู react ดู react
โอ้ ไอ้เหี้ยคนมองเต็มอ่ะ อุ้ยแต่มันนั่งสบายนะเบาะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกเบาะ bucket ปะ
ครับก็เกือบเกือบเกือบก็ bucket แล้วแหละเออก็ bucket แล้วแหละ
มันไอ้นี่ไม่ได้นี่
ไม่จะไม่จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะ
เออมันเป็นเบาะแบบว่า fix ตัวนะทุกคนถ้าใครเคยนั่งอย่างนี้เนี่ยคือข้อเสียคือเข้าออกยากแต่ข้อดีคือมันมันโอบตัวเราเนาะ
ใช่ ใช่แต่ผมว่า จี สามอ่ะเข้าออกยากกว่านี้หน่อย
อ่าโอ้ยอันนั้นคือสูงเป็นคาร์บอนแข็งเลย แล้ว จี ที สามยังอยู่ไหมครับตอนนี้
อยู่ครับอยู่ครับ
ยังอยู่แล้วคือไม่ขับแล้วช่วงนี้
ไม่มี feel มากกว่า
โอ้ไม่มี
เราเอามาแบบบางบางโอกาสบางบางอารมณ์ที่เราอยากเอาออกมา
อ่าบางอารมณ์ พี่ก็มีเหมือนกันบางอารมณ์อยากขับแลมโบแต่ว่าไม่มีให้ขับแค่นั้นเอง
พี่ใจเย็น
First, verse, verse, first, first. Go ahead and go feast your eyes. Chefing up, cooking them pies, leaving no slice. Believe I'm that guy who in demand and who got supplies. You on the land, me, I'm fly. Look at the miles, I be in skies, right by my side. Miss, look at them thighs up in Dubai. You see us. Black man, black sand beaches.
โอ้โหทุกคน feel อย่างดีอันนี้เดี๋ยวให้ดูภายในตอนขับ
คือเต่าในตัวหนอนมันเยอะเกินไปว่ะตอนนี้คือแบบ
ใช่ในมอมันเยอะมาก
ขับเหนื่อย เขาเขาเขาดักคนแบบเราใช่ปะ
ใช่ โอ้โหดูดิต้องตะแคงอะครับน้อง
ที่จริงไม่ไม่ตะแคงก็ได้นะแต่แบบ มันก็จะเสียวๆอ่ะไม่เคยลองว่ะ
ๆอ่า กูแต่เสียงแม่งลั่นจริง
แป๊บนะ
และนี้คือแบบว่าอันนี้เราได้มานานยังอะ
ป้าได้มาพักหนึ่งแล้วก็ก่อนไปยุโรปแหละแต่ว่าเราเรามันมันไปทำอยู่จอดทำอะไรอย่างงี้จอดอัปเกรด
อ๋อก็คือเพิ่งสำเพิ่งเขาเรียกเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งเสร็จ
ใช่ใช่
อ่าเพิ่งเสร็จ คือซูปร้าก็คือซูปร้าทุกคนยิ่งคันนี้มันเป็นตัวแบบว่า มันเท่อะ
ใช่เราไม่ได้แบบไปขับส่วนมากไม่ค่อยได้ไปห้างอยู่แล้วอ่ะ
อ่าคือถ้าถ้าไปดูดิผู้หญิงถ่ายรูปแบบทุกคนดูสิ อย่าดับนะพี่เขิน
ไม่ดับไม่ดับคือรองรองรองเท้ามันหนาเลยตอนนี้คือขับยาก
เสียวจัด เออ มันไม่เหมือนออโต้ที่เราเคยขับอะเนาะ
ใช่ใช่
อืมค่อนข้างยากนิดนึง โอ้แต่ feel ดีจัดอะทุกคนแอร์อย่างหนาวแอร์หนาวไปปะ
อันนี้อันนี้ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะ
แอร์อย่างหนาวอะ
อันนี้แบบแอร์แบบกลางๆนะเนี่ยอ่อนๆได้ได้อีกเยอะเลย
อืม เออแล้วอยากจะรู้ว่าหลังจากที่แบบเออปกติเห็นเราขับแต่ รถยุโรปนะพวกสปอร์ตพวกอะไรเงี้ยมาขับนี่แล้วเป็นไง
ก็สนุกดีครับ
สนุกดี
ก็ได้ได้ feel
ก็
หลัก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 ถ้าเราเทียบอะเราเทียบความสบายมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นไปไม่ได้เราที่เทียบความสบายแต่ว่าแบบเรา
ชิล อ่า
ได้ feel อะได้แบบ จะเอาเท่มากกว่าอะไรเงี้ย
อ่าเอา feel เอา feel
แล้วก็คือมันมันแรงกว่าเยอะใช่มันแรงกว่าแบบหลายเท่าเลยมันก็แบบมันเอาแบบ performance ความสนุกประมาณนั้นมากกว่า
อืมคือมันได้ความดิบอะเนาะ
ใช่ใช่
ที่มันได้ความดิบที่รถปัจจุบันมันไม่ให้มีแล้วอะ
ใช่มันไม่มี
ปัจจุบันก็คือเสน่ห์ของรถ เก้าสิบ เนี่ยที่หลายๆคนชอบคือรถมันดิบมันคือต้องเอาคนขับอะคุมรถจริงๆอะเนาะ
ใช่แล้วก็คันคันนี้มันค่อนข้างโดยเฉพาะซูเปอร์คันนี้นะคันนี้มันจะแบบค่อนข้าง catch attention นิดนึงเพราะว่าด้วย part ด้วยสติกเกอร์มันด้วยมันแบบมันมันมันค่อนข้างเด่นเลยแหละ
อืม
ใช่
จริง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 
เหมือนกับขับเอาเท่อะไรเงี้ย
เอาง่ายๆนะครับทุกคนคันนี้เนี่ยเห็นที่ไหนไม่มีคันอื่นนะครับ
เฮ้ยพี่พี่มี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 
เอามีเหรอ
ไม่
ก็คือถ้าเห็นคันนี้คือไม่ใช่น้องนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นคนอื่นขับอยู่อ่าประมาณนี้ละครับ ว่าแต่พี่ว่าถ้ารถติดๆมันก็ลำบากอยู่นะ
ก็นิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้แบบ ลำบากอะไรอย่างน้อยแอร์มันก็เย็นอะ
เออแอร์เย็นมีเพลงเพราะไหมครับเนี่ย
เพลงมีแต่มันไม่ได้ยินเลยดิเพราะว่าผมมาใส่หูฟังขับรถ
อ๋อ อ๋อจริงๆเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ฟังกันหรอกนะเสียงเพลงอ่ะเขาฟังเสียงเครื่องครับ
ใช่ แต่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันผมก็ขับใส่หูฟังเหมือนกันอยากฟังเพลงบ้าง
ช่วงนี้คือกลับมาไทยนานไหมช่วงนี้
ไม่นานมากครับก็ประมาณหนึ่งมากกว่าเดี๋ยวเราไปไปแข่งญี่ปุ่นต่อ
อ๋อไปญี่ปุ่นต่อเอาแล้วนัดเราไปไหนแล้ววะนัดที่บอกว่าจะขับมอเตอร์คอร์สอ่ะ
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาวันเวลาว่างที่ผมขี่ที่นี่นะเพราะช่วงเนี้ยหน้าฝนแล้วสนามสนามส่วนตัวผมอ่ะมันมันฝนตกเยอะ
อืม อ่าฝนตกฝนตก
ใช่ก็เลย ก็เลยต้องหนีไปขี่ต่างประเทศก่อน
อ่าอย่างนี้นี่เอง
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีโอกาสนะทุกคนเราจะไปลองขับมอเตอร์คอร์ส สนามน้องนีโม่กันดีกว่านะครับอยากรู้เหมือนกันว่า skill พี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม train ให้
อยากรู้เหมือนกันว่า skill พี่เนี่ยมันจะพอไหวหรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะฝึกกระโดดอะ
ได้ครับ
เออทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้ถึงรถจะประมาณพันสามร้อยม้าแต่เราก็ไม่ได้ทดสอบแรงความเร็วให้ให้เห็นนะทุกคนเออรีวิวปุ่มไหนไหนขอดูปุ่มหน่อยที่บอกอะอันหนึ่งนะ
ปุ่ม โอเคปุ่มนี้นะครับอันนี้คือเป็น boost ปกติ
ไหนนะ
อันนี้เป็น boost ตัวนี้เป็น boost ปกติอยู่
อ่า
อันนี้กดปุ๊บจะเป็น boost เบอร์สองกดอีกทีหนึงจะเป็น
อ่า
boost เบอร์สาม
อ่า
ก็เรียงตามลำดับลำดับลำดับ boost ไปใช่
คือมันจะเพิ่มบูทเหรอ
เพิ่ม boost ครับ boost แบบมีสามเบอร์อะไรเงี้ยเหมือนเปิดพัดลมอ่ะ
อ่า
อันนี้ก็ anti-lag เวลายกคันเร่งแล้วไฟออก
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ยกเร่งแล้วไฟออกใช่
เอ้ยอยากรู้เลยเออ
อันนี้อันนี้ล็อก control เป็นเหมือนแบบก็คือละก็คือเหมือน misfiring ที่แบบเร่งแล้วแบบพอไปล็อกรอบแล้วแบบมันยิงตุ้ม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 ออก
อ่า
ใช่
โอ้โหอันนี้อยาก
อันนี้อันนี้คือล็อกล็อก burn ยาง
อันนี้อยากรู้เลยคือแบบว่า อัตราการบริโภคน้ำมันคันนี้นี่เคยเฉลี่ยไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยดูเท่าไหร่อะครับ
มันดูได้ไหมอ่ะ
ดูดูดูไม่ได้อะเอาจริงๆ
เราดูไม่ได้
เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะดูด้วยเพราะว่าแบบเราแบบทำอะไรกับมันไม่ได้มันต้องกินอยู่แล้วแหละ
อืมจริงจริงจริงเพราะว่า เครื่องมันใหญ่อะเนาะ
All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Swimming with sharks in the tank. Aquaman with how I think. How many could step on the stage and say they taking their art to the bank? You pulling rank. Boy, I'm sharp.
นี่ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังนั่งไปชิวๆคืออยากจะบอกว่า เราก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะสถานะก็เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับทุกคน
เออก็คือเราไม่เปิดจงเปิดใจหัวใจหัวจริงกันบ้างเลยนะ
ไม่ครับเปิดไม่ได้ครับผม
เปิดไม่ได้
อืม
ทำไมเหรอ
อ่ามันมันไม่ดีครับเปิดไม่ได้ครับ
เออมันไม่ดีเราชอบอยู่คนเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
เปล่ายังไม่เจอแบบถูกใจมากกว่า
อ๋อไม่เจอเป็นใจแล้วทำไมมองพี่อย่างนั้นนะชอบพี่อีกแล้ว
อุ้ย
ทุกคนไม่ต้องอิจฉาผมนะครับแล้วหลายคนอยากมานั่งตรงนี้แต่ผมได้มานั่งอันนี้ก็ไม่ได้อยากจะแอค
โอ้โหโคตรโม้ทุกคน
เฟี้ยวเฟี้ยวคือเดี๋ยวไว้ในอนาคตนะทุกคนอย่างที่บอก
จริงๆแล้วก็คือแบบหลังกล้องพี่พี่วิซ่าก็แบบมีแฟนแล้วไง
อ่าไม่มีครับไม่มี
เนี่ยคือคุณคุณก็หมกเหมือนกันนะโถ
โอ้ไม่จริงครับผมถ้าผมมีผมผมมีผมก็เปิดตัวไปนานแล้วครับทุกคน
นี่ครับ เนี่ยครับคุณก็แบบคุณก็หมกเหมือนกันแหละครับผมคุณโอ
โอ้ย คือน้องนีโม่เนี่ยหน้าตาก็ดีบ้านก็ดีหน้าตาก็หล่อบ้านก็รวยคือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับผมอ่ะเราก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันเลย ชิบหายคนจะด่ากูเนี่ยเอาง่ายๆเดี๋ยวไว้อนาคตเนี่ยคือเรามีแผนที่จะไปถ่ายกันหลายคลิปอยู่นะ แค่ว่ารอเวลาว่างให้มันเท่ากันไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอกันหลังมอดีกว่า
ใช่ครับทุกคน
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนีโม่นะครับที่มาร่วมถ่ายคลิปกันในวันนี้อีกก็เป็นรถเด็กม หก อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่นับเลยว่ะ
อีพี ที่สี่แล้วมั้งและ เอส หกสาม ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
โอ้ยเฮียอยากขับ เอส หกสาม จัดโอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไว้
เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย
มีอะไรมาให้รีวิวไหมเนี่ย
ยังก่อน
ยังก่อนเนาะ
ยังก่อน
เออไว้ไว้ไว้รอบหน้า
พักพักก่อนรีวิวอย่างเงี้ย
แล้วได้ไปเลสบ้างไหมช่วงนี้
ปะก็ไปไปบ้างอะไรเงี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมาไม่อยู่เสาร์อาทิตย์แข่งตลอดเลย
ไปบ้าง อืมโอเคครับทุกคนหมายถึงแข่งที่ไหน
ใช่ครับ แข่งต่างประเทศแข่งในประเทศด้วย
อ๋อแข่งต่างประเทศโอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และไปติดตามน้องนีโม่กันด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
แล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่มา เอฟ ซี คอมเมนต์หน่อยเร็ว
เอฟ ซี ไหนอะ เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดิ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปด้วยนะครับถ้าไม่รู้จะเมนอะไรก็เมนว่าพิซซ่าหล่อมาก
เออแค่นั้นแหละนะครับโอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ